พวกอัน
มาเพลงไหนเขียนให้เขาเขาจะลงให้
บ่ยานภาไล่อะนะ กับสุเทพอะนะ
แมนแมนอยู่ว่าเก่าๆ
อันซุ่มนั่น
นี่
น่ะ
แอวลั่นปุ๊ดลั่นปุ๊ดโอ้ยจะมามักแห้งเด้อ
แหละคือยังอันพวกอัน หลวงพ่อหน่อยซื้อบ้ามาเลย
เสื้อปลาของพวกท่านินสุเท
ซื้อบ้าไม่ทีเล่นหน่อย
ย
ยานภา
ทีหลวง
านนภา
ไล่
พ่อยันมาแล้ว
ไล่ไปยังสันละบ่
อัดยานะอัดยานะ
คือกันหลายกับบัด
พรครับ ตายเมื่อวานนี่
หลวงพ่อกับเน่นหน่อย
ผู้ใด
พรศักดิ์
ว่าเป็นคนอุดรบ่
กระต่าย
ว่าเป็นคนอุดร
คนหนองบัว
น้องบัว
บ่น้องบัวลำพู
โอ้สิได้ไปงานศพอยู่ตัวเฮา
เอาศพไปน้องบัวแล้วอยู่วัดอีหยังบุล่ะ
ไปว่างานศพมัน
ไป
ต้องเฮียงดี
เมื่อวันจันทร์เมื่อวันอังคารตัว
วันที่สิบแปดกับมื้ออื่นนี่ตัว
มาเต้ยกันเติดเตอจ้าคนละ
มื้ออื่นนี่บ่
แม่นครับ
มันดังเศร้าจันกังโกบ
เพลง
โกบ
แหมใส่บลูทูธได้บ่
ได้เออ มันเออมันจะมีตัวนึงเสียบเข้าไปคืออันอันเนี้ย
เตี๋ยวลงมาขาดไปเมื่อคืน ใส่โทรศัพท์
ได้ มึงเปิดวิทยุช่องไหนกะใส่ช่องหัน
แต่ถ้าว่าเปิดไลน์มันตาย
เพื่อคือกลับไปได้คือ
เอ๊ะใส่รถเสียบใส่มัน
มันสิตายแล้วล่ะ
อันไหน
เห็นบ่
เดี๋ยวส่ง
เปิด
เออขอยว่ามันโอ้ยยายใบของเฮาใหม่หมอ
เฮาปิดไปว่า ลงรถเฮาปิดแล้วพอสตาร์ทจุดมันก็ร้องของมันเองเลย
ว้ายมันตายเร็วเด้น่ะ
นั่นมันต่ำตึกตึกตึกตับอยู่ขอย
ตก ต่ำ
มันแค้นบ่
ว่าอยู่ ใหม่หมอละ
อืม
เนี่ย
ปืดปืดเนาะ
ปืดตัวมันเลยเนี่ย
ดีใจจังเราไม่ได้นอน
มันฝืดก็เอาเดี๋ยว ก็เอาแล้ว
สินอนในนะคนโจเจโจเจอยู่
อืมต้องให้มันยังไงกัน
มันยังบ่อยากนอนบ่ได้ว่ามันอยากนอนนี่ดอก
หนีมันมีหมู่เลย
เออ
บ่มีหมู่เลย
มันมีหมู่เล่น
คือเบิ่งมันไปเลยแต่กลับมันบ่ยอมนอนน่ะไหมแย่มันอยากนอนมันหามันก็ห้องขึ้น
แม่ยายไทยสินอนมันตีนตามหมอนอนห้องขึ้น
ตีนยันเข้าไว้ยันเขาบ่เนาะ
หมูหลับในนั่น
เอาเต้าไปไว้หัน
เออ
โอ้ สะอ่อนเลยเนาะ
มันไม่อยากเลย
อยู่หลายๆคนบ่ชวนบ่ปากบัดเห็นนั่นหน้าเพิ่นมา
อืม อืม
แต่สองโมงเช้า
สองโมงเช้าเดี๋ยวมันใบเท่าไหร่
ตอนนี้ บ่ายห้านาที
มันตัว
เออเอาจากใบสองซะ
บ่ายสองซะ จักน้อยค่อยเอา
บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามโมง
จักน้อยค่อยเอา
บ่ายสองยังใส่น้ำตาล
ใส่แล้ว
ใส่แล้วนี่
ใส่น้ำตาลแล้ว
ร้านเลยซี่มึงแบ่ง
อืม
อันนี้แม่อันนั้นไว้อันลูก
นกน้อยเด้อนกน้อย ตรงนั้นมีมดงามนะ
หนู มีมดงามนะหนูหนูจับบอกจากมดงามนั่นน่ะ
อันเพราะว่า มันเข้าใส่ไว้มันสิลอกได้บ่นั่นแกงอะไรให้หมอน
มดงามเยอะเลย
อืมครับ
นั่น
แม่ป้าอยู่ในถุงในในในซ่อน
นั่น
โอ้ย
ข่อยคว้าบ่แม่ป้า
ตายแล้วตายแล้ว
บ่มีสอนเด้อ
มดงามเว้ย
ป้านี้อยากหัน
นี่แม่ว่ามดงามมดงามอยู่เด้
ตอดลูกกูละ
ฮะ ข่อยตับไปมันขัวไปแม่ป้า
อ่ะ เอายายจะเอาถือเอาไปไว้ที่
บ่เห็นส่วน
อันแม่สอน
อื่นมดงามไหม
ถอดเลยถอดเลย เบิ่งให้น้องแน่นะ
โอ้ พวกมาสิเถียงแทนเสียง
<laughs>
โอ้
มันแล้วไปอีก
อีกหน่อยหนึ่ง
อันนี้
เบิ่งยังไงว่ามันเละสีเดียวแล้ว
โอ้ยยังอีกโดน
แม่นบ่
ยังอ่อนอยู่นั่งเล่นเอาให้นั่งเล่นยังอ่อนอยู่
บ่ได้ง่ายดอก เหลืออีกนานมาก
กินสิลูก
สองสามสี่ห้าหกหนึ่ง
ใส่เกลือให้น้องแน่หน่อย
ประมาณเจ็ดชั่วโมงโอ้โห เจ็ดชั่วโมง
นั่นแขกมาเบิ่งขายน้องดูเอาบ้านใส่รองเท้าให้ดูจ้ะ
เอายามาทาขั้นแล้วหั่น
เป็นยังล่ะมดกัดบ่น่ะ
แต้มปัดอยู่ไสล่ะ
มันก็อ้วนขึ้นคักแท้ อ้วนปุ้ง
มันงามมันงาม ต่อไทยจริง
เริ่มเนิร์ดแล้ว
ไปอย่ากวนน้อง
นั่นเลย
ไปอย่า
บอก
นั่นเด้เห็นบ่
กวนน้อง
อ่า
อย่ากวนน้องหลานอย่ากวนน้องหลาน
หานักเขีย
ไม่อย่ากวนน้อง
พวกไงข้างหลังน่ะ
คุณทวด
โอ้ตาเสือแล้วนะครับพูดอะพูดพูดพูดเขายืนอยู่พูดอะ
เอามาเอาขนมไปให้ยายทวดสิ นี่ไงมาเอาขนมไปให้ยายทวดสิเลย อย่างวันพ่อพ่อยายกงนะ โอ้ กงจริงๆ